สวัสดีครับผม ผมนายศิริศักดิ์สายแวว นักศึกษาระดับชั้น ประกาศนียวิชาชีพ ชั้นปีที่ สาม แผนกวิชาพืชศาสตร์ สาขาการผลิตพืช วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษครับ เป็นสมาชิกดีเด่น อกทระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ สำหรับผลงานของผมนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ผมได้เข้าร่วมการแข่งขันผู้ในที่ชุมชน ในงานประชุมวิชาการอกทครั้งที่ สี่สิบสอง ณ วิทยาลัยการจัดการโนนดินแดงครับ และในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผมได้มีโอกาสดำรงตำแหน่งผู้สื่อข่าวอกทหน่วยศรีสะเกษครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ผมยังได้ดำเนินโครงการผลิตไม้ประดับเพื่อจำหน่าย ผมได้เรียนรู้การผลิตการตลาดและได้เรียนรู้ชนิดไม้ต่างๆนะครับผม กำไรสุทธิอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบแปด บาท จนทำให้ผมนะครับได้เป็นสมาชิก อกทระดับชาตินะครับ นอกจากนี้นะครับ ระหว่างปิดเทอมนะครับผม ผมยังได้ดำเนินโครงการผลิตพืชผักเพื่อจำหน่ายด้วยนะครับผม เพื่อหารายได้ระหว่างช่วงปิดเทอมและก็ช่วงฝึกงานด้วยนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบห้า บาทนะครับ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับผม ผมได้มีโอกาสนะครับดำรงตำแหน่งปฏิคมอกทภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ ผมยังได้ดำเนินโครงการเชียววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้วยนะครับผม เพื่อเปลี่ยนแนวคิดนะครับผมจากการใช้สารเคมี เปลี่ยนมาเป็นการใช้สารชีวภาพแทนนะครับ เพื่อให้ปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภครวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ กำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด บาท สำหรับสิ่งต่างๆนะครับผมที่ผมได้ดำเนินโครงการ ไม่ว่าจะเป็นโครงการผลิตไม้ประดับนะครับ เพื่อจำหน่ายนะครับผม แล้วก็โครงการผลิตพืชผักเพื่อจำหน่าย แล้วก็มาถึงโครงการเชื้อวิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับผม ก็เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผม เมื่อเราก้าวเข้ามาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษแห่งนี้แล้วนะครับผม เราจะไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเองนะครับผม เพื่อที่จะนำประสบการณ์ความรู้ทักษะวิชาชีพที่เรียนจากวิทยาลัยแห่งนี้นะครับผม กลับไปใช้ กลับไปพัฒนานะครับผมบ้านเกิดของตัวเองนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นในหมู่บ้านนะครับผม หรือว่าในอนาคต ผมฝันว่าอยากจะเป็นเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอนะครับผม เพื่อที่จะพัฒนาเกษตรของประเทศเรานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผม ผมก็อยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าจงรักษาความดีของเรานะครับที่ทำไว้ให้เหมือนเกลือรักษาความเค็มนะครับผม และไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาตัวเราและทำความดีอยู่เสมอครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพรชิตาดวงศรี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่หนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชไร่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ค่ะ อาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งเก้าสองทับหนึ่ง หมู่ สิบสอง ตำบลบ้านไทร อำเภอประโคนชัย จังหวัดบุรีรัมย์ ผู้ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิก อกทดีเด่นระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ดิฉันได้ดำเนินโครงการหารายได้ระหว่างเรียน ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง โครงการปลูกผักปลอดภัยเพื่อจำหน่าย ดำเนินการปลูกผัก ภายในแผนกวิชาพืชศาสตร์ และหอพัก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ และได้จัดจำหน่ายให้กับโรงครัวเกษตรปฏิรูป คณะครู และบุคคลทั่วไป มีรายได้สุทธิ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อยแปดสิบสี่ บาทค่ะ สอง โครงการผลิตดินผสมเพื่อจำหน่าย ได้ดำเนินโครงการที่งานฟาร์มดินและปุ๋ย แผนกวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ และได้จัดจำหน่ายให้กับงานการค้าของวิทยาลัย คณะครู และบุคคลทั่วไป มีรายได้สุทธิ ห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ ผลงานเด่น หนึ่ง ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกดีเด่น อกทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิก อกทดีเด่น ระดับหน่วย หน่วยบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง การแข่งขันทักษะการเพาะเห็ด ระดับชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สี่ ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันทักษะเพาะเห็ด อกทระดับหน่วย หน่วยบุรีรัมย์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กิจกรรมเด่น หนึ่ง ดำรงตำแหน่งเลขานุการชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านหอพักหญิง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาม ดำรงตำแหน่งหัวหน้าห้อง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สี่ เป็นผู้มีผลการเรียนดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
นางสาววรดาสอนซ้าย เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาวิชาพืชศาสตร์ ของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคาม บิดาชื่อ นายเป็งคูณสอนซ้าย มารดาชื่อ นางแววตาราชพันเสน มีอาชีพเกษตรกร ปัจจุบันมีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านติ้วสันติสุข บ้านเลขที่ ยี่สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบเก้า ตำบลขวาว อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม โดยอาศัยพักอยู่กับบิดาและมารดาในการดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตร ซึ่งได้ดำเนินโครงการเกษตรภายใต้ชื่อว่า บ้านสวนเกษตร ชีววิถีวรดา โดยใช้งบประมาณในการดำเนินโครงการจำนวน เจ็ดแสน บาท ส่วนกิจกรรมหลักที่ได้ดำเนินการคือ การขยายพันธุ์ไม้ผลเพื่อจำหน่าย ซึ่งมีครูจรินทร์ภูมิรำชัย เป็นครูที่ปรึกษาในการดำเนินโครงการ ผลงานที่ภาคภูมิใจในการดำเนินโครงการนี้คือ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ ในการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ประเภทที่ สาม นักเรียนนักศึกษานำไปใช้และขยายผลดีเด่น จากการดำเนินโครงการหารายได้ระหว่างเรียน ภายใต้กิจกรรมขององค์การ ทำให้เกิดรายได้ ความเป็นอยู่ดีขึ้น สามารถแก้ปัญหาในการประกอบอาชีพ พึ่งพาตนได้ และมีความดีเด่น เป็นตัวอย่างให้แก่สมาชิก อันเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนา ส่งเสริม ในการดำเนินโครงการ และเป็นแบบอย่างต่อการพัฒนาขององค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หน่วยมหาสารคาม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเกศสิริพิมพ์ศรี กำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่สาม เป็นผู้ลงสมัครสมาชิก อกทดีเด่น ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายกอกทหน่วยอุบลราชธานี ก่อนจะมาเป็นนายก ดิฉันได้ดำรงตำแหน่งของเหรัญญิก ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสอง ดิฉันได้เข้ามาศึกษาที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีอุบลราชธานี แผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตร ซึ่งเรียนเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร คุณครูที่แผนกได้สอนทำผลิตภัณฑ์หลากหลายอย่างมากเลยค่ะ และยังได้มีโอกาสร่วมงานนิทรรศการ หรือออกบูธต่างๆอีกด้วย ทำให้ดิฉันมีแนวคิดที่จะทำโครงการผลิตผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวโพดเพื่อการจำหน่าย ซึ่งได้กระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากลูกค้าทั้งภายในและภายนอกวิทยาลัย โดยได้กำไรเฉลี่ยเดือนละประมาณ สองพัน บาท และตอนนี้ดิฉันได้ทำการพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำนมข้าวโพดให้เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและสร้างแบรนด์เป็นของตนเอง เพื่อใช้ในการทำโครงการจบ แต่เนื่องจากบางสัปดาห์ต้องหยุดเพราะโควิดระบาด วิทยาลัยต้องสั่งปิดทำให้มีรายได้ลดลง และในช่วงปิดโควิด ดิฉันได้พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ดิฉันได้เปลี่ยนไปทำผลิตภัณฑ์อย่างอื่นที่คนในท้องถิ่นนิยมกันค่ะ ซึ่งหลักๆที่ทำคือขนมจีบขายตามตลาดนัดค่ะ ถ้าตลาดนัดปิดก็จะขายเป็นแบบออนไลน์ส่งในพื้นที่ใกล้เคียง หรือบางสัปดาห์ก็ทำเป็นสลัดโรลหรือน้ำสมุนไพรแทนค่ะ และยังได้รับจ้างปริ้นงานเข้าเล่มเอกสารงานต่างๆ ซึ่งการรับจ้างปริ้นงานเอกสารก็มีรายได้ที่ดีมากเช่นกันค่ะ จึงได้จัดทำเป็นโครงการหารายได้ระหว่างเรียน แต่ถึงจะต้องทำงานเพื่อเลี้ยงชีพมากมาย แต่ก็ไม่ได้ทิ้งการเรียนนะคะ ซึ่งเกรดเฉลี่ยของดิฉันก็อยู่ที่ สามจุดเก้าสี่ ค่ะ ซึ่งกว่าจะได้ขนาดนี้ก็ต้องมีทั้งความขยันอดทน และต้องยอมเหนื่อยกว่าคนอื่นหลายเท่าค่ะ และช่วงเวลาว่างดิฉันก็ได้ฝึกเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายของตามอินเทอร์เน็ต ตามช่องทางต่างๆด้วยค่ะ หากท่านใดสนใจอยากได้กระเป๋าสวยๆไว้สะพายหรือเป็นของขวัญให้กับคนที่ท่านรัก สามารถเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนหรือกดติดตามได้ใน เฟซบุ๊ก ของดิฉันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับกระผมนายจักรพัฒน์โพภา เกิดหน้าเมื่อวันที่ สิบ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น อยู่ในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นปีที่ สาม สาขางานพืชศาสตร์ครับภูมิลำเนาบ้านเลขที่ สี่ หมู่ที่ สาม ตำบลภูเหล็ก อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นครับ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดทำโครงการมีดังนี้ครับ
หนึ่ง โครงการเผาถ่านเพื่อจำหน่าย ระยะดำเนินงานวันที่ สี่ มกราคม ถึง สามสิบ พฤศจิกายน มีกำไรสุทธิ แปดพันหกร้อยหกสิบห้า บาทครับ สอง โครงการปลูกเมลอนเพื่อจำหน่าย ระยะดำเนินการ สาม มิถุนายน ถึง ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มีกำไรสุทธิ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบ บาทครับ สาม โครงการปลูกมะเขือเทศเพื่อจำหน่าย ระยะดำเนินงาน วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขายกิโลกรัมละ หกสิบ บาทครับ มีรายได้กำไรสุทธิ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทครับ รวมรายได้โครงการทั้งสามโครงการสุทธิ แปดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ตลอดระยะเวลาดำเนินงาน ได้รับความสนับสนุนจากคณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ และสมาชิก ทำให้กระผมได้รับคัดเลือก เป็นสมาชิกดีเด่นระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระผมขอขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กระผมนายณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว นักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ หนึ่ง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สาขางานพืชสวน จากอกทหน่วยอุบลราชธานี ผู้ได้รับรางวัล สมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายณรงค์ศักดิ์ ดวงแก้ว มีผลงานการพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น ทั้งในระดับสถานศึกษา ระดับหน่วย ระดับจังหวัด ระดับภาค และระดับชาติอยู่เสมอ เช่น รางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดอุบลราชธานี รางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทาน รางวัลเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพ เป็นต้น
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องณรงค์ศักดิ์ดวงแก้วมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ แชร์ความรู้ด้านการเกษตรให้กับ ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ด้วยความมุ่งมั่นในการทำงานด้านการเกษตรนะคะ และก็ยังสามารถที่จะแบ่งเวลาในการเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ของทางสถานศึกษาและองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทย ทั้งในระดับหน่วย ระดับภาคและระดับชาติอยู่เสมอนะคะ จนทำให้ได้รับรางวัลพระราชทานมากมาย จากความตั้งใจในการทำงานและความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน รวมถึงการสร้างรายได้ในขณะที่กำลังเรียนอยู่ด้วยนั้นทำให้น้องณรงค์ศักดิ์ดวงแก้ว ได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ สาขาอาชีพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทิมันแซ่หลอ นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ชั้นสูง ชั้นปีที่ สอง สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สมาชิกพัฒนาสังคม และบริการชุมชนดีเด่น อกทหน่วยขอนแก่นค่ะ
ปัจจุบันดำรงตำแหน่งนายก อกทหน่วยขอนแก่น และดำรงตำแหน่งเหรัญญิก อกทภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในระหว่างการศึกษาได้มีกิจกรรมในการพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น ทำคุณประโยชน์แก่วิทยาลัยและชุมชนที่หลากหลาย ทั้งในระดับอำเภอ จังหวัด ภาค และระดับชาติ ทำให้มีเกียรติประวัติและผลงานดังนี้ เป็นผู้นำในการทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวิทยาลัย ออกบริการศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนฟิสิกส์เซ็นเตอร์ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียนน้อง กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวัดบ้านโจด และได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิก อกทดีเด่นระดับหน่วย หน่วยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกเป็นสมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่นระดับหน่วย หน่วยขอนแก่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ นอกจากนี้ยังได้มีบทบาทและส่วนร่วมในการบริหารงานองค์การ ในส่วนของคณะกรรมการดำเนินงาน อกท ส่งผลให้ อกทหน่วยขอนแก่น ได้รับพิจารณาคัดเลือกเป็นหน่วย อกทดีเด่นระดับชาติ สาม ปีซ้อน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองนายก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองนายก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดำรงตำแหน่งนายกองค์การ อกทหน่วยขอนแก่น ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่พิจารณาคัดเลือก นางสาวจันทิมันแซ่หลอ ให้เป็นสมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่นระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ กระผมนายอนุวัฒน์ ภูมิชัย นักศึกษาในระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่สอง สาขาวิชาพืชศาสตร์ สมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น อกทหน่วยขอนแก่นครับ
การพัฒนาสังคมในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานชมรมวิชาชีพพืชศาสตร์ เป็นผู้นำทำกิจกรรม กสศ จิตอาสาพัฒนาวิทยาลัย เป็นผู้นำทำกิจกรรมพาน้องเลี้ยงช้าง ช้างกระ ได้รับคัดเลือกให้เป็นสมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่นระดับหน่วย หน่วยขอนแก่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้รับคัดเลือกให้ดำรงตำแหน่งปฏิคม คณะกรรมการดำเนินงาน อกท เป็นผู้ช่วยวิทยากรในการสอนสาธิตการขยายพันธุ์พืช ในโครงการ อสปช อาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท เป็นหัวหน้าคณะนักศึกษาออกสาธิตการทำอาหารไก่ อาหารปลาสูตรลดต้นทุน ด้วยจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพ หรือ อี เอ็ม ณ ชุมชนบ้านแวงน้อย อำเภอแวงน้อย จังหวัดขอนแก่น เป็นคณะกรรมการดำเนินงานในส่วนของนักเรียนนักศึกษา ในการดำเนินโครงการชีววิถีเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยความร่วมมือของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย กับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น โดยมีผลงานชนะเลิศระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ ยังได้ขยายผลของโครงการชีววิถีไปสู่ชุมชนบ้านหนองแปน ในด้านการให้ความรู้ การสาธิต จึงส่งผลให้นางสุภานีเหล่าจำปา ได้เข้าประกวดในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้รับพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น อกทระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการที่พิจารณาคัดเลือก นายอนุวัฒน์ ภูมิชัย ให้เป็นสมาชิกพัฒนาสังคมและบริการชุมชนดีเด่น ระดับภาค ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยี มหาสารคามค่ะ มู่อยู่กับคุณธนุพงศ์ดงตะไนค่ะ ศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ เป็นศิษย์รุ่นที่ ยี่สิบเจ็ด เจ้าของทรัพย์สมบูรณ์ฟาร์มค่ะ ได้รับโอกาสจากวิทยาลัยแห่งนี้ ไปศึกษาต่อยังประเทศเดนมาร์ก เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสัตวบาลหมอบีทกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกหมอบีทแล้วกันนะคะ ดูกันเองดี
ครับผม
อยากให้หมอบีทเล่าที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเรียนวิทยาลัยเกษตรแห่งนี้ค่ะ
ก่อนที่ผมจะเข้ามาเรียนเกษตรเนี่ยผมผมมีแรงบันดาลใจอยากอยากสร้างสร้างฟาร์มเป็นของตัวเอง เพราะผมไปเห็นเห็นวัวเห็นควายหลาย ๆ ที่แล้ว แล้วผมอยากนำมาพัฒนาครับ พอผมเรียนจบม สาม มาผมก็เลยตัดสินใจเข้ามาเรียนที่วิทยาลัยเกษตรเลย จากนั้นผมก็ได้ ได้เห็นรุ่นพี่เขาสอบชิงทุนไปศึกษาแลกเปลี่ยนองค์การทวิภาคีของ ไทยเดนมาร์กครับ แล้วผมก็เลยมีแนวคิดอยากเออที่บ้านเรามันมันไม่มีทุนไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ อยากหาเงินมาสักก้อนหนึ่งมาสร้างฟาร์มของตัวเอง ผมก็เลยได้ตัดสินใจไปไปสอบพอ
ตอนนั้นเขารับกี่คนคะ
ครับตอนนั้นไปสอบทั่วประเทศก็หลายคนอยู่นะครับ แต่รุ่นผมได้ไปเจ็ดคนครับ
ได้รับแรงบันดาลใจจากใครไหมในการทำฟาร์ม
ครับคือว่าแรงบันดาลใจเนี่ยผมได้มาจากพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าครับ คือว่าถ้าคนทำอาชีพเกษตรเนี่ยไม่มีวันอดตายแน่นอนครับ อย่างน้อยเราก็มีข้าวมีปลา มีผักแค่กิน ครับ ก็มันจะมีคติพจน์ของของอกทอยู่ครับคือว่าเราเราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม
อ๋อ สุดยอดค่ะ